สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำกล่องปากกาค่ะ เรามาต่อกันที่ part 2นะคะ จะสอนทำผีเสื้อค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำ3แถวสีขาวตรงนี้ก่อนนะคะ จะเป็นไข่มุก 8 มิลสีขาว 3 แถวนะคะ ร้อยไปที่เม็ดสีเหลืองที่จุดเอาไว้ค่ะ เราจะขึ้นแถวแรกนะคะ แล้วก็หยิบ1เม็ดมาร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะ ที่จุดสีเหลืองเอาไว้นะคะ 1เส้นร้อยขึ้นไป แล้วก็หยิบอีก1เส้นร้อยลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดฝั่งตรงข้าม ที่ทำเครื่องหมายจุดสีเหลืองเอาไว้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม วิธีทำเหมือนกันทุกเม็ดเลยนะคะ ทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปทำแถวที่2ต่อค่ะ แถวที่2เราก็สอดย้ายเอ็นมาที่เม็ดสีเหลืองนะคะ ย้ายเอ็นมาอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำแถวที่2ค่ะ ทำเหมือนเดิมไปจนสุดแถวเลยค่ะ แถว3ก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็หันมาอีกฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เราจะทำ3แถวเหมือนกันค่ะ ทำช่องที่5นะคะ นับไปช่องที่5ค่ะ ให้ย้ายเอ็นมาอยู่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ที่จุดสีเหลืองเอาไว้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ขึ้นไปจนสุดแถวเลยค่ะ ช่องละ1เม็ด1เม็ดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ย้ายเอ็นไปอีก มาย้ายมาจุดที่สีเหลืองไว้นะคะ สอดย้ายเอ็นมา แล้วก็ทำแถวที่3ต่อค่ะ ใน1กล่องจะมีทั้งหมด6แถวนะคะ สีขาวแบบนี้ เป็น2ฝั่งนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 6 แถวค่ะ ฝั่งละ 3 แถวค่ะ ต่อไปเราจะทำตัวผีเสื้อตรงนี้นะคะ ใช้ 4 มิลกับ 2 มิลทำค่ะ เราทำแบบนี้อย่างละ 2 อันนะคะ 2 แบบ ใช้เอ็นเบอร์ 30 ยาวสัก 70-80 เซนนะคะ ใส่เข้าไป 2 เม็ดค่ะ แล้วก็มัดนะคะ จะมีฝั่งหนึ่งสั้นนะคะ ฝั่งหนึ่งยาวค่ะ ใส่เข็ม จริงๆแล้วเข็มเราจะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เม็ดสีเขียวกับขาว ใส่เขียวก่อนนะคะ ร้อยขึ้นไปค่ะ แล้วก็ร้อยมาที่เม็ดสีขาวอีกทีค่ะ ส่วนเอ็นที่สั้นๆตรงนี้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะ ร้อยไปที่เม็ดสีเขียวให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะใส่สีเขียว 1 เม็ด แล้วก็ร้อยไปที่ช่องเดิมค่ะ จะออกมาเรียงกันแบบนี้ ตรงนี้ให้กลับด้านมาค่ะ กลับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ใส่เขียวขาว ร้อยไปที่ช่องแรกตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ร้อยไปที่สีขาวอีกทีค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่สีขาว ร้อยขึ้นไปทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยไปที่ช่องแล้วก็มาร้อยอีกทีนะคะ ประมาณว่า 1 เม็ดจะทำ2สเต็ปนะคะ แล้วก็ใส่สีเขียวค่ะ 1 สเต็ป แล้วก็สเต็ป 2 ร้อยไปอีกทีค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นเราจะใส่ 2 เม็ดนะคะ เวลาเริ่มต้นแถว หลังจากนั้นก็จะเป็นทีละเม็ดทีละเม็ดจนสุดแถวค่ะ แล้วก็ใส่สีขาว 1 เม็ดที่ใส่ลงไปทำ2 step นะคะ step ที่1ขึ้นมา step ที่2ร้อยไปอีกทีนะคะ แล้วก็ใส่สีเขียวค่ะ จะเห็นว่าตรงขอบเป็นสีเขียว ตรงกลางเป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้ให้ใส่สีเขียว2เม็ดค่ะ ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะ แล้วก็ใส่สีขาวขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วพอถึงขอบเราก็ใส่สีเขียวค่ะ ใส่เขียว3นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีขาวแค่1เม็ดนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เขียว2ช่องแรกเราไม่ร้อยนะคะ เราจะไปร้อยช่องที่2ค่ะ ตามวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ใส่สีเขียว ร้อยขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ทุกเม็ดวิธีทำเหมือนกันเลยค่ะ แถวนี้จะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะคะ สีเขียว6เม็ดทั้งหมดค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ เราก็ร้อยเก็บเอ็นไปรอบๆทั้ง2เส้นค่ะ เส้นเก่าที่ค้างเอาไว้ตอนที่เราเริ่มต้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยตัดทิ้งค่ะ เราจะทำแบบนี้2อันนะคะ ต่อไปจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ คืออันนี้ค่ะ เราก็จะทำ2อันเหมือนกันค่ะ เริ่มต้นใส่เขียว2เม็ด ทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าใส่สีแตกต่างกันไปนิดนึงค่ะ 2เม็ดมัดให้แน่นค่ะ มัดเอ็นข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวนะคะ เราจะทำข้างที่ยาวขึ้นไปนะคะ ทำ2สเต็ปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่สีเขียวร้อยไปที่ช่องเดิมอีกค่ะ ให้มันเรียงกันเป็น3เม็ดแบบนี้ค่ะ ใส่ไปปุ๊บกลับด้านมานะคะ เรากลับด้านมาทุกครั้งนะคะ เวลาขึ้นแถวใหม่ แล้วก็ใส่สีขาวแล้วก็เขียวค่ะ ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะกลับด้านมาทุกครั้งค่ะ เวลาขึ้นแถวใหม่นะคะ สเต็ปที่1 สเต็ปที่2 ใส่สีขาวไปค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ พอถึงขอบเราใส่เขียวนะคะ กลับด้านทุกครั้งค่ะ ลงมาแล้วก็ร้อยขึ้นไป ทุกครั้งที่ทำก็จะมี2สเต็ปนะคะ ใส่เขียวขาวทุกครั้งที่เริ่มแถวใหม่จะสังเกตเห็นว่าเราใส่2เม็ดนะคะ เราจะร้อยไปที่ช่องที่2นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะเลี้ยวแถวลงไปค่ะ ก็เลยต้องมาร้อยช่องที่2นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ขาวไปเรื่อยๆ พอถึงสุดแถวก็ใส่สีเขียวค่ะ กลับด้านมา แล้วก็ร้อยไปที่ช่องที่2นะคะ เราจะไม่ร้อยช่องแรกนะคะ เพราะว่าตรงนี้เรากำลังจะเลี้ยวแถวลงนะคะ สังเกตเห็นว่าเราจะใส่เม็ด ลดลงลดลงทีละเม็ดค่ะ อย่างแถวนี้ก็จะมีแค่5เม็ดนะคะ พอขึ้นแถวใหม่มันก็จะเหลือแค่4เม็ดค่ะ เราจะจบที่3เม็ดนะคะ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นไปรอบๆค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทำ2อันค่ะ เราจะเอาทั้ง4อันไปร้อยประกอบกันนะคะ ทำไปที่เม็ดที่วงกลมเอาไว้ค่ะ ที่ลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ ดึงเอ็นมา1เส้น ร้อยสีเขียวกับสีแดงขึ้นไป แต่สีแดงเราจะร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีขาวค่ะ ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะ เม็ดสีแดงก็ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นค่ะ เสร็จแล้วใส่เล็ก5แดง1ทั้ง2เส้นตรงนี้ตามวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ร้อยย้อนขึ้นไปค่ะ เว้นเม็ดสีแดงไว้ค่ะ เม็ดสีแดงเราจะไม่ร้อยนะคะ ร้อยเม็ดเล็ก5เม็ดกับแดง1ขึ้นไป อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ ร้อยย้อนขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปีกผีเสื้อที่เราร้อยไว้เรียบร้อย เอามาร้อยลงไปทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้นะคะ อีก2อันก็ทำเหมือนกันค่ะ ร้อยลงไป จุดสีเหลืองหมายถึงว่าให้สอดเอ็นทั้งสองเส้น ร้อยย้อนขึ้นไปค่ะ ย้อนขึ้นไปตามจุดสีเหลืองที่จุดไว้เมื่อกี้ก็คือ4เม็ดนะคะ เสร็จแล้วก็มัดแน่นๆค่ะ แล้วเราก็ร้อยเข้าออกให้ปีกผีเสื้อมันเรียงกันสวยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ